สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 225 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะไปลงแรงนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ EP นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุดสายเติมตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้พี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็น GM ยำไป7ครับและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกน5ดาวแต้ม 13,243 นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นทรงผมบาวันครับและก็ผ้าปิดปากไฟและก็จะเป็นตาสีทองครับสำหรับตาอันนี้ครับยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับทุกคนและก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับและก็จะเป็นสักทองและก็กางเกงอสูรเมฆาอัคคีและก็จะเป็นรองเท้าซากุระซามูไรนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนแต่ก็คงไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่ายิงยับเหมือนเดิมครับผมและก็สำหรับวันนี้ครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยครับทุกคนเป็น Lucky Wheel ตรงนี้นะครับก็จะเป็นชุดใหม่นะครับทุกคนเป็นชุด Booyah Day 2021 นะครับตรงนี้เนาะแจ่มๆเลยนะครับผมสำหรับชุดนี้ครับเป็นชุดผู้หญิงนะครับทุกคนและก็ตรงนี้ครับเห็นไหมทุกคนมี1เพชรด้วยครับผมมันจะให้สุ่มนะครับส่วนลดของเรานั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูนะครับแต่ว่าขอจัดชุดใหม่ก่อนก็แล้วกันนะครับผมจัดไปนั่นแน่แจ่มจัดครับผมกดตกลงไปครับแล้วก็ครับเก็บไว้ก่อนแล้วก็ครับหมุนเลย จะได้เท่าไหร่กันนะ85 80 60โอ้โหเกินเกลือจัดครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้ครับสามารถ refresh ได้ด้วยนะครับทุกคนแจ่มๆเลยนะครับเห็นไหมนั่นแน่เอาวะทุกคนสิทธิ์ขั้นสูงครับ180เพชรโคตรถูกครับทุกคนโอ้โหเกินไปนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลงแรง2-4กันเลยดีกว่าครับไปเลยครับผม let's go ปิ้ว จ้าเอ๋ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเฟซพี่เองนะครับสามารถไป add เพื่อนกันได้นะครับทุกคนและก็สำหรับเฟซนี้ครับพี่จะเอาไว้คอยอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับก็จะเป็นเฟซหลักพี่เองเนาะและก็ครับอย่าลืม add เพื่อนไปกันเยอะๆนะครับทุกคนปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับขอเลือกจุดโดดก่อนนะครับทุกคนจัดไปครับผมวงฟ้าดีกว่าครับลงสีครับจัดไปตึงๆเลยนะครับทุกคน2-4ครับเจอแรงแกนด้วยครับผมอย่างตึงผมบอกเลย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับทุกคนแต่ว่าดีกีเด็กหมู่8ครับไหวอยู่แล้วไปครับทุกคนเอวิโกครับผมโดดเลยจ้าเอ๋มีคนตามมาอ่ะเปล่า ไม่น่าจะมีครับทุกคนดูทรงแล้วจริงๆ เพราะว่า รัศมีแบบว่าออร่าของผมเนี่ยมันแผ่เบ่งบานไปทั่วแมปเลยครับทุกคนคนเขากลัวเว้ยจริงๆวิดูทรงน่าจะมีสัก2ตี้นะครับทุกคนที่ไม่กลัวผมเนาะไอ้พวกนี้มันห้าวว่ะต้องจัดว่ะจริงๆต้องจัดแล้วแหละจังหวะนี้วิบาเลต เดี๋ยวทุกคนขอไล่ก่อนขอไล่ก่อน ตรงผมมีตัว รอดปะวะ ดูทรงผมไม่รอด เฮ้ยเดี๋ยว เอาตายอะไรอ่ะง่ายเกินเฮ้ยเกินไปวะทุกคนจริงๆเฮ้ยโคตรเวอร์ เฮ้ยอย่างตึงครับทุกคนเดี๋ยวอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเวอร์จริงเวอร์จริงเวอร์จริงไอ้ท็อปมันเอาว่ะเฮ้ยไอ้ท็อปมันเอาว่ะ มาว่ะทุกคนเฮ้ยผมมาว่ะ ตึงเกินเปิดมาก็3 kill แล้วนะครับทุกคนแต่ว่าวงฟ้ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีตี้ตึงลงนะครับ จ้าเอ๋ มีอะไรบ้างโอ้โหของไม่มีอะไรเลยครับทุกคนโคตรเกลือเกลือจริงวงฟ้ารู้สึกว่าจะเกลือแปลกๆนะครับทุกคนตอนเนี้ย ไปทุกคนหา snipe ต่อครับน้องๆครับอยากเห็นพี่เล่น snipe เนาะจัดไปทุกคนเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับ แต่ว่าหายากนะครับตอนนี้ snipe วงฟ้าครับสำหรับ Barrett เนาะจะมีกระบอกเดียวครับทุกคนด้านหน้ามีตัว อะไรอ่ะทำไรอ่ะเฮ้ยหนู เดี๋ยว พี่มันตัวตึงนะน้อง เฮ้ยหนูจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับจะวิ่งมาเปิดพี่แบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเอาชีวิตตัวเองก่อนเนาะลูก เชื่อพี่ท็อปนะครับ แหมดูทุกคนเขาจะเปิดผมครับทุกคนช็อตเมื่อกี้แหมเกินไป เขาไม่รู้ซะแล้วนะครับเด็กหมู่8นี่ยิงแต่หัวครับทุกคน ไอ้ท็อปมันของจริง อาจิ๊บเขาให้อะไรเนี่ย ไม่รู้ครับทุกคนมันเพิ่มเกราะปะใช่ไหม วิ แม็ก3ไอวอ เอ้าเขาไม่เก็บไอวอกันเหรอ เวอร์เกิน เอ้าแล้วผมจะวิ่งมาทางนี้ทำไมอะไรไอ้ท็อปมันหล่นแล้วเนี่ยมันหลอนนะครับทุกคนตอนเนี้ยวิกระสุน snipe วิคาด้วย คาดีป่ะทุกคน ค่อยก็ได้ครับไปหา Barrett หรือว่าเอดับดีกว่า นี่ไงนี่ไงกระสุนเก็บไปครับ ไปครับทุกคนเอวิโกไปไล่ล่าคิวดีกว่าครับ มันต้องล่าครับผมจริงๆต้องล่าเท่านั้นจริงๆเกมนี้ มันมีแรงแกนด้วยไงผมอยากยิงแรงแกนมากเลยตอนเนี้ย รอลุ้นนะครับทุกคนว่าพี่จะได้ยิงแรงแกนหรือเปล่านะครับผมแกนเวทแกนครับผม2 กับ 4ครับ รอลุ้นครับผมว่าจะรอดหรือเปล่า จ้าเอ๋ มันเงียบจังวะแถวเนี้ย เกินไป ตอนนี้ครับคนในแมปครับ32คนเนาะเยอะอยู่นะพูดถึงอ่ะเยอะมากเยอะมาก20 คิวต้องมาแล้วแหละจริงๆจังหวะเนี้ย เฮ้ยน้องผมเจอคน เอ้าอะไรอ่ะ อะไรของมันวะ มันยิงได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมงงวะทุกคนน้องผมมันยิงได้ไงวะเอามิชามาไม่ใช่เหรอผมล็อกรถไม่ติดอ่ะเมื่อกี้ ใช่ไหม อุ๊ยไอ้นี่มันรู้งานวะทุกคนแหมมีการทิ้งไอ้วอเดี๋ยวน้องเลิฟของพี่จัดไป ไปทุกคนไล่ล่าต่อครับ ทิ้งของก่อน ตอนนี้ผมมี Barrett กับ VSS นะครับทุกคน2กระบอก ต้องหา A ดับไม่ก็ Barrett อีก1กระบอกครับ จะได้สับสไนให้คนดูดูนะครับทุกคนจัดไปตึงๆครับผม อ้าว เอ้าอะไรอ่ะดาวน้องผมเฉยเดี๋ยวเกินไป มันยิงโหดจังวะ จ้าเอ๋ ไม่มีคนเหรอ ลองเข้าโดนดูก่อนครับทุกคนดูทรงไม่น่ามีนะครับนั่นไง ไม่มีจริงด้วย แล้วคนไปอยู่ไหนกันนะผมต้องวิ่งหาคนก่อนครับทุกคน ผมจะไล่ล่าคิวครับจังหวะนี้ไล่ยิงทั้งแมปเลยครับทุกคนตึงๆเลยนะครับ พี่เห็นน้องๆชอบนะครับทุกคนจังหวะที่พี่แบบว่าไล่ยิงนะครับ ดาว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 ไปดิดาวไปดิ เมื่อกี้ผมลนครับทุกคนมองฟ้าเฉยเกินไป ยิงฟ้าครับช็อตเมื่อกี้ยิงฟ้าครับ นั่นคือน้องผมมันไปยิงใครวะน่ะ ไหนอะ ไม่มีแล้วเหรอ เอ้า อะไรอะ ไม่มีอะไรเลยครับทุกคน เวอร์เกิน นั่นทุกคนผมเจออีกแล้วไอ้พวกชุบผมเจออีกแล้วอุ้ยเดี๋ยวทุกคน red zone ยังไงไอ้ท็อปยังไงยังไงวิ่งก่อนไหมวิ่งก่อนไหมจังหวะนี้วิ่งก่อนไหม เดี๋ยว red zone จ๋ารอท็อปก่อนนะจ๋าจ้าโอ้โหเกินไปเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งแบบพี่ตูน ฮัลโหล อย่า มันเอาผมไม่ลงหรอกครับทุกคน red zone เนี่ยแน่จริงก็ทะลุบ้านมาแน่จริงทะลุมาบ้านเนี่ย แม่ถ้าแน่จริงก็ทะลุบ้านมา จ้าเอ๋ แม่อย่าเก่งเลสโซนอย่าเก่งขอร้อง ถ้าเก่งจริงนี่ทะลุบ้านมาลูกจริงๆลงมาโอ้โหอะไรอ่ะของปลอมวะทุกคนเลสโซนเนี่ยโอ้โหเกินมีไว้ตกแต่ง map เฉยๆนะครับทุกคนอะไรของมันวะเลสโซนเนี่ยงงมาก อุ๊ย มันยังชุบไม่เสร็จอีกเหรอเดี๋ยว ยังชุบอยู่ครับทุกคนฝั่งนู้นน่ะ อะไรวะงงว่ะจริงๆผมงงจริงครับทุกคน ชุบนานเกินเฮ้ยดูทรงอาจจะยิงกันอยู่ก็ได้นะครับทุกคนจริงๆอันนี้แบบว่าพูดจริงๆเนาะ ไม่ก็บั๊กครับ2อย่าง คือมันชุดนานเกินไปแล้วอ่ะชุดบ้าอะไรชุบนะครับทุกคนชุดเฉย นั่นทุกคนชุบแล้ว เอาแล้วไอ้ท็อปมาแล้ว รอก่อนนะน้องดวงเดือนของพี่ จ้าเอ๋อยู่ไหนจ๊ะ จะลงบนหลังคาปะไม่มีอ่ะทุกคนบนฟ้าไม่มีครับตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวเจอแล้วนั่นไง อ้าวลงนี้ก็สวยดิสวยดิสวยดิ เอาไม่ตายเฉย ดาวไป เอาลาเฉย อะไรอ่ะกระบอกเดียวเองนะ เอาตายแล้วเหรอ ฝั่งนู้นครับทุกคน ในบ้านในบ้าน เฮ้ยมันชุบเหรอใช่ไหม น่าจะชุบครับทุกคน เอาดาวแล้วเหรออะไรอ่ะไม่ทันชุบเพื่อนเลยนะ มีอีกครับทุกคนด้านหน้า เอาอะไรอ่ะลาเฉย อะไรอ่ะหมดแล้วเหรอมีอีกครับทุกคน ล็อกก่อนครับทุกคนจังหวะนี้ต้องล็อกบ้านก่อนครับ มันวิ่งออกหลังบ้าน เอาโดนน้องผมเฉย อะไรอ่ะแตกแล้วเหรอ เฮ้ยนายนี่ยิงเสร็จปักธงไปหนึ่งทีปื้มเข้าให้ตึงๆแม่ต้องโดนแบบนี้นี่รัวๆไปรัวๆไปตึงๆเลยครับทุกคน อะไรของนายอ่ะผมงงเหมือนกันนะเนี่ย อะไรอ่ะนายทำไรอ่ะบอกท็อปหน่อยเร็ว โอ้โหท็อปไม่เข้าใจเลยอ่ะท็อปมีแบบว่าปืนชาร์จกระบอกเดียวเองนะไม่มีด้วยซ้ำอ่ะจริงๆทุกคนดูดิผมไม่มีปืนชาร์จด้วยซ้ำนะครับทุกคน มีแค่ VSS กับBarrett นะครับ2กระบอก อะไรผมยิงไป11 kill แล้วว่ะดูดิโอ้โหตึงเกินไอ้ท็อปก็เกินไปท็อปอย่าทำน้องท็อป พี่ขอร้องอย่าทำน้องนะครับ แม่ ตัวตึงวะทุกคนผมมันนี่มันตัวตึงหมู่8จริงๆ ไม่เสียแรงนะครับที่แบบว่าได้ชื่อหมู่8มานะครับไปทุกคนต่อครับผมเหรียญมีเยอะมากครับ20เหรียญพอเพื่อนถามก็บอกเหมือนเดิมครับไม่มีจริงไม่มีไม่มีเลยไม่มีว่ะเพื่อนอะไรเงี้ย ไปครับทุกคนไล่ล่าต่อไล่ล่าต่อ เฮ้ย20 kill ต้องมาแล้วป่ะจริงๆจังหวะเนี้ย เฮ้ยเกินไปว่ะเกินเบอร์ว่ะ ใจเอ๋ บักปรอบ อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย ตีแรงแกนอยู่ไหนอะ ไม่รู้ครับทุกคนเขาใส่กล้ามทองเนาะแรงแกนอะ ถ่ายแรงอยู่หน้าล็อบบี้นะครับ 2-3 คนเลยเนาะ ตึงๆเลยอะ สงสัยหวั่นครับทุกคนหวั่นดูทรงหวั่นจริงๆแม่เห็นชื่อ GM ยามประเจ็ดเข้ามานะครับทุกคนหวั่นอยู่แล้วเดี๋ยวถามน้องก่อนมียาเปล่า ฮัลโหลมียาปะขอหน่อยดิ ยาแจ๋ว แจ๋วว่ะเฮ้ย ไปครับทุกคน let's go ต่อครับผม จ้าเอ๋ แล้วคือผมไม่มีปืนชาร์จครับทุกคนเน้นยิงหัวนะครับแล้วก็ต่อ damage นะครับเผาอะไรเงี้ยเผาของจริงไง VSS นะครับทุกคนตึงอยู่แล้วอุ๊ยคาเฉย ไม่มีคนเลยเหรอไอ้ท็อปอยากได้สัก20 kill อ่ะไม่ได้หรออีก9 kill เอง นิดเดียวนิดเดียว นะท็อปขอนะครับ นะอ้อนแล้วว่า อ้อนแล้วอ่ะ ไม่ได้หรอ โอ้โหอุตส่าห์อ้อนแล้วนะครับเนี่ย ไม่ได้หรอครับ เดี๋ยวบอกน้องก่อนครับทุกคนว่าขอ20 kill ฮัลโหลน้องชายพี่ขอ20 kill ด้านหน้ามีคนบ้าน L มา ไปครับทุกคนบ้าน L มีคนครับผม เอ้าอยู่ไหนแล้ววะ เอาเนี่ยขึ้นมาแล้ว อะไรอ่ะกระบอกเดียวเองนะ ถ้า2กระบอกนี่ผมดูทรงไปเกิดตั้งแต่2เม็ดแรกแล้วครับ วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน มันจะไปชุบเพื่อนเฮ้ยน้องชายพี่มันจะไปชุบเพื่อน ดักหน้าต่างเลยครับทุกคน เฮ้ยไม่ไปเหรอ เฮ้ยเดี๋ยววิ่งยับเลยอ่ะดูดิเฮ้ยทุกคนแม่งวิ่งยับเลยเฮ้ยเดี๋ยววิ่งไม่เอาทรงเลยอ่ะอะไรเนี่ยแต่ละองค์ทรงเครื่องจริงๆโอ้โหแรงเกณฑ์อย่างเอา เกินไป อะไรอ่ะตายแล้วเหรอง่ายเกินอุ้ยน้องผมดาว เอาทุกคนเกมเริ่มตึงว่ะเริ่มตึงเครียดว่ะจังหวะนี้ ชุบก่อนชุบก่อน ไปทุกคนชุบน้องแล้วก็เซวอไป เอวิโกเอวิโก น้องผมมันมี Barrett นะแต่ว่ามันไม่ยอมเอามาให้ผมอะไรอ่ะน้องชายพี่โอ้โหถ้าเอามาให้พี่นี่จบไปแล้วนะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวมันคาใช่ไหม น่าจะคานะครับทุกคน ฮึบแล้วก็ วิ่งมาฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้มีตัว เผาไปตายไป ใช่เอ๋มีอะไรบ้าง ไม่มีของ แล้วก็คนนี้ล่ะไม่มีครับไปทุกคนไล่ล่าต่อ เฮ้ยเดี๋ยวลงมาล่าเลยเหรอ ดูทรงยิงฟรีครับ เอาเฮ้ย ไปไหนอะ อ้าวเอาแล้วโดนน้องผมเล่นซะแล้ว อะไรอ่ะ เอาเดี๋ยวยิงไม่ออก น้องผมแม่งก็ดาวอย่างเดียวเลยครับทุกคนเกินไป ชุบมันก่อนชุบมันก่อน ไปมึงมี20ชีวิตน้องชาย เอา อะไรเนี่ย มาเยี่ยมยงเยี่ยมเยยอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนงงมากโอ้โหดาวแล้วดาวอีก อะไรอ่ะแตกแล้วเหรอเฮ้ยเกินไป ไอ้ท็อปก็ยิงยับเลยครับทุกคนดูดิผมแบบ แหม่อื้อหือเลยครับทุกคนจริงๆ มันของจริงไงไอ้ท็อปอ่ะเหลือตัวเดียวแล้วครับทุกคนฮัลโหลน้องชายพี่ขอตัวท้ายพี่ขอเดี๋ยวพี่จัดเองน้องน้องเลิฟ ไปครับทุกคนอยู่ไหนวะอีกตัวนึงเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหน เชดเคเอาว่ะแม่ได้สไนตัวท้ายครับผมไม่เป็นไรครับแม่สับนิดเดียวพอครับทุกคน ตึงๆเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวดูทรงอยู่บนนี้นะครับทุกคนใช่ไหม ไม่ใช่ครับ แล้วอยู่ไหนอะ เปิดโดนหามันดิเจอแล้ว เล็งหัว อะไรอ่ะ2 เมตรเองนะเฮ้ยเดี๋ยวเกินไปตึงแบบนี้ไม่มีใครกล้าเจอไอ้ท็อปเลยนะจริงๆเฮ้ยตึงเกินทุกคน16 kill ครับผมตึงเกินไปป่ะเฮ้ย สุดจริงครับทุกคนผมบอกเลยแม่งตัวตึงหมู่8ครับผมเฮ้ยเกินไปเกินเบอร์สุดยอดผมบอกเลย EP นี้สุดยอดจริงๆครับทุกคนก็บวก26แต้มนะครับทุกคนครับและก็สำหรับ EP นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็สำหรับ EP นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับและก็สำหรับ EP หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็สำหรับ EP นี้ครับปิดไปด้วยสกอร์สวยๆครับทุกคน16 kill ครับรวมกับของน้องครับ24 kill นะครับทุกคนอย่างตึงครับผมและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว